สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับ F จากเพจ Jk Property ครับผมวันนี้นะครับบ้านที่เพื่อนๆเห็นคือบ้านแฝดนะครับพิกัดแม่น้ำคู้ซอย1นะครับบ้านแฝดขนาด2ห้องนอน2ห้องน้ำด้วยกันนะครับ มาชมกันเลยนะครับผมบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็น พื้นที่โรงจอดรถนะครับเราปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับบ้านแฝดนะครับก็จะมีพื้นที่นะครับ ด้านข้างนะครับเหลือนะครับก็สำหรับปลูกหญ้านะครับเป็นพื้นที่สีเขียวสวยงามกัน มากๆนะครับผมนะเป็นบ้านแฝดขนาดพื้นที่เกือบ 40 ตารางวาด้วยกันนะครับ นี่นะครับแบบนี้กันเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมนะไปชมด้านในบ้านกันต่อเลยนะครับ บริเวณห้องนั่งเล่นนะครับตรงนี้เราสามารถนะครับจัดวางไม่ว่าจะเป็นโซฟานะครับทีวีได้อย่างลงตัวนะครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่ห้องครัวได้ด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่นั่งรับประทานอาหารนะครับแบบว่าใหญ่ๆกันไปเลยนะครับสำหรับห้องโถงครับจัดวางได้อย่าง ยิ่งใหญ่อลังการนะครับสำหรับบ้านแฝดไซส์ขนาดนี้นะครับผมนะแล้วมาชมนะครับ ห้องนอนกันบ้างครับห้องนอนใหญ่ห้องนอนด้านหน้านะครับเตียง6ฟุตวางแล้วเหลือๆมีตู้นะครับตู้เสื้อผ้าโต๊ะทีวีนะครับ มาดูอีกนะครับห้องนี้นะครับเป็นห้องน้ำในห้องนอนนะครับผมนะปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยนะครับผมห้องนอนที่2ครับเป็นยังไงบ้างใหญ่ๆเหลือๆกันเลยนะครับผมนะก็นะครับสไลด์ที่สนใจนะครับบ้านแฝดนะครับพิกัดแม่น้ำคู้ซอย1ก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ